สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สติสัมปชาโนติ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโม โสตโบ ติ ก็ตั้งใจกันฟังดี อันนี้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ สมกับเป็นญาติธรรม สมกับเป็นผู้แสวงธรรม สมกับเป็นนักปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อนิพพาน เมื่อเรามีจิตใจตั้งมั่นอยู่อย่างนี้ อย่าให้มันขาดตอนนะ สิ่งที่เราตั้งใจและปรารถนา ย่อมสมดังปรารถนาแน่ ทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่จิตใจมันเป็นหนึ่งต่างหาก ถ้าจิตใจเป็นหนึ่งแล้ว เดินไม่หยุด กระทำอยู่อย่างนั้นไม่หยุด หนทางมีอยู่เส้นเดียว ก็คืออริยมรรค อริยะ เขาแปลว่าผู้ที่มีกายวาจาใจ อันยวดยิ่ง มั่นคง ในปฏิภาณในใน ในความสามารถ อันเป็นศรัทธา อย่าออกนอกทางนะ ทางมีเส้นเดียวก็จริง แต่ทางเส้นเดียวมันมีอยู่สองนะ อริยมรรค กับอบายมรรค มันเป็นของคู่กัน บาปกับบุญมันก็เป็นของคู่กันไม่มีใครแยกออกได้หรอก กุศลอกุศล มันก็เป็นของคู่กัน สุขและทุกข์มันก็เป็นของคู่กัน เมื่อมีโลกิยะก็มีโลกุตตระมันเป็นของคู่กันอยู่อย่างนี้มันไปเทียบเคียงกันเลย ใครจะแกะออกได้ไม่มีใครแกะออกหรอก องค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า จะอุจะอุบัติขึ้นมาแล้วในโลก จะกี่พระองค์ก็ไม่สามารถจะแยกออกจากกันได้ เพราะมันมีสิ่ง สมมุติ